ทำไมถึงเลือกมาดำน้ำกับ Divemate ทุกคนเคยหลงลืมตัวเองกันไปบ้างไหมคะ หลายปีที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเลย กิจกรรมที่ชอบที่ทำได้ดี เรากลับไม่ได้ทำต่อ ด้วยข้อจำกัดในชีวิตหลาย ๆ อย่าง ปัจจัยชีวิตที่มันเปลี่ยนไป ทริป liveaboard ครั้งสุดท้ายคือปี 2020 หลังจากนั้นเป็นช่วงโควิด -19 ที่ทำงานไม่ให้ออกต่างจังหวัด ก็ต้องยกเลิกทริป เสียเงินมัดจำ แล้วก็ห่างหายจากการดำน้ำไปเลย ทริปเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลกับเรือกฤษณะ 2 เป็นการพาตัวเองกลับไปหาสิ่งที่เราชอบและทำได้ดี เป็นการมาดำน้ำคนเดียวครั้งแรก บรรยากาศบนเรือดีมาก ห้องนอนสะอาด ลูกเรือเป็นกันเอง เน้นบริการอาหารอร่อย เชื่อใจได้ ไม่ต้องคิดเมนูสักมื้อ ในส่วนของทะเลชายหาดก็สวยจับใจ เป็น 5 วัน 4 คืนที่มีความสุขมาก ๆ ภาพความทรงจำเก่าๆ วันแรกที่เราเริ่มดำน้ำ ครูที่สอนเราคนแรก มันย้อนกลับมาหมดเลย ถ้าเลือกดำน้ำอีก ก็เลือก Divemate นะ ลองออกทริปดำน้ำฮิวใจดูสักครั้งไหมคะ แอดไลน์ Divemate โลดจ้า